สวัสดีค่ะ ครัวบ้านนาอาหารอร่อยนะคะสำหรับวันนี้ก็จะมาชวนเพื่อนๆทำแคปหมูไร้มัน สูตรนี้เด็ดอร่อยกลมกล่อมมากๆเลยค่ะ สามารถนำไปทำกินทำขายได้เลยนะคะพร้อมวิธีการทอดค่ะ ทอดยังไงนะคะ ให้แคบหมูของเราพองฟูกรอบทุกเส้น ไปดูส่วนผสมแล้วก็วิธีการทำกันเลยนะคะ ค่ะขั้นตอนแรกค่ะ เราก็จะมาเตรียมต้มหนังหมูนะคะ ต้มน้ำให้เดือดค่ะ น้ำเดือดดีแล้วนะคะ ใส่เกลือแกงลงไป1ช้อนโต๊ะนะคะ เพื่อให้ หนังหมูของเรามีรสชาติค่ะ หนังหมูนะคะ ถ้ามีขนก็ขูดขนออกค่ะ อันนี้เป็นหนังหมูนะคะ นำไปล้างทำความสะอาดนะคะ4รอบ5รอบค่ะ ไม่มีขนเลยนะคะ ด้านไขมันเราก็ถ้ามีไขมันเราก็ขูดไขมันออกค่ะ ค่ะ แต่ว่าหนังหมูที่เราซื้อมานะคะ เขาทำสำเร็จให้แล้วนะคะทำการขูดขนแล้วก็ขูดไขมันออกแล้วเรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวเราจะต้มหนังหมูนะคะ ประมาณ 15 นาทีเพื่อให้สุกค่ะ ไม่ต้องต้มนานนะคะ ไม่ต้องต้มจนเปื่อยค่ะ ก็ใช้เวลาต้มอยู่ที่ประมาณ 15 นาทีค่ะ หนังหมูของเราก็สุกแล้วนะคะ เราจะต้มไม่นานนะคะ ต้มประมาณ 15 นาทีเพื่อให้หนังหมูสุกค่ะ ไม่ต้องต้มนานค่ะ เดี๋ยวเขาจะเปื่อยค่ะ พอต้มได้ที่แบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะตักออกพักไว้ให้เย็นสนิทค่ะ ค่ะ หนังหมูของเราก็เย็นแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะนำมา ซอยเป็นเส้นๆค่ะ ตามที่เราชอบนะคะ จะเอายาวจะเอาสั้นก็ตัดได้ตามความชอบค่ะ หั่นชิ้นตามที่เราต้องการได้เลยนะคะ ก็จะ ซอยเส้นประมาณนี้ค่ะ หนาประมาณนี้นะคะ ไม่ใหญ่จนเกินไปแล้วก็ไม่เล็กจนเกินไปนะคะ ถ้าเราชอบยาวเราก็สามารถหั่นด้านนี้ได้ค่ะ ยาวๆนะคะ ถ้าชอบสั้นก็หั่นด้านนี้ค่ะ ถ้าชอบเส้นยาวก็จะหั่นนะคะ เดี๋ยวจะลองหั่นให้ดูค่ะ นี่นะคะ ถ้าชอบยาวนะคะ ก็ซอยเส้นพอประมาณค่ะ ไม่ต้องใหญ่มาก ไม่ต้องเล็กมากค่ะ เวลานำไปทอดเขาจะมีการพองฟูขึ้นอีกระดับหนึ่งนะคะ ประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะซอยส่วนที่เหลือจนหมด เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนต่อไปนะคะ ซอยเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะมาเตรียม หมักเครื่องกันนะคะ ใส่ผงปรุงรสนะคะ ซอสปรุงรสค่ะ คลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ ค่ะเราคนส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดีแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะหมักทิ้งไว้สักประมาณ 5-10 นาทีเพื่อให้ส่วนผสมเนี่ยซึมเข้าไปในหนังหมูนะคะ ใช้เวลาหมักประมาณ 5 นาทีถึง 10 นาทีค่ะ ค่ะหมูของเราก็หมักได้ที่แล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะ นำไปตากนะคะ วันนี้ตากใส่กระด้งค่ะ นี่นะคะ เทลงไปเลย นำหนังหมูมาตากค่ะ ใช้เวลาตากแดดนะคะ ประมาณ 2-3 วันหรือจนกว่าหนังหมูของเราจะแห้งสนิทเลยนะคะ ค่ะสำหรับหนังหมูของเรานะคะ ก็ตากแห้งได้ที่แล้วนะคะ ใช้เวลาตากไปทั้งหมด 3 วันนะคะ ก็จะแห้งประมาณนี้ค่ะ ต่อไปเราก็จะเตรียมนำหนังหมูไปต้มในน้ำมันกันนะคะ นำหนังหมูมาใส่หม้อไว้ค่ะ ใส่น้ำมันปาล์มลงไป 2 ขวดค่ะ ต่อไปค่ะ เราก็จะจุดแก๊สขึ้นมานะคะ ใช้ไฟกลางในการต้มหนังหมูค่ะ วิธีนี้เป็นวิธีการต้มหนังหมูนะคะ เดี๋ยวเราจะต้มไปเรื่อยๆค่ะ เพื่อให้น้ำมันเดือดดีนะคะ แล้วก็มันคนเรื่อยๆค่ะ ค่ะ พอเราต้มมาเรื่อยๆนะคะ น้ำมันเดือดดีแล้วค่ะ หนังหมูก็จะมีการพองตัวขึ้นมานิดนึงนะคะ เป็นสีขาวๆค่ะ แล้วก็มีเสียงแตกป๊อแปะป๊อแปะประมาณนี้แสดงว่าหนังหมูของเราใช้ได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะปิดแก๊สแช่หนังหมูในน้ำมันเป็นเวลา1คืนค่ะ แช่หนังหมูครบเวลาแล้วนะคะ 1คืนค่ะ ก็จะได้เป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะตักหนังหมูออกนะคะ ตักออกไปพักไว้ให้สะเด็ดน้ำมัน สำหรับใครที่ทำขายทอดไม่หมดนะคะ สามารถแช่หนังหมูในน้ำมันเป็นเวลา 2-3 วันได้ไม่มีปัญหานะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะตักออกไว้ประมาณนี้ค่ะ ส่วนน้ำมันที่เหลือนะคะ เราก็จะนำไปไว้สำหรับทอดแคบหมูนะคะ เราจะไม่ทิ้งค่ะ ค่ะ ต่อไปค่ะก็จะเป็นวิธีการทอดแคบหมูนะคะ เราก็จะตั้งกระทะใส่น้ำมันลงไปนะคะ น้ำมันก็เป็นน้ำมันที่เราต้มหนังหมูก่อนหน้านั้นนะคะ เราก็นำกลับมาใช้ใหม่ เปิดไฟแรงขึ้นมาเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะใช้ไฟแรงในการทอดแคบหมูจะทำให้แคบหมูของเราพองฟูสวยค่ะ ค่ะน้ำมันของเราก็ร้อนได้ที่แล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะตักหนังหมูลงไปค่ะ เวลาตักลงไปเราก็ไม่ต้องใส่เยอะนะคะ เดี๋ยวเขาจะพองฟูเต็มกระทะคุมไม่ไหว จากนั้นคนๆนิดนึงค่ะ แล้วก็ใช้กระชอนกดๆค่ะ กดเพื่อให้แคบหมูจมน้ำมันนะคะ แคบหมูจะได้มีความพองฟูสวยทุกเส้นค่ะ ทอดไปเรื่อยๆค่ะ พอได้สีเหลืองตามที่เราต้องการค่ะ เราก็ตักออกพักไว้ให้สะเด็ดน้ำมันเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทอดชุดต่อไปค่ะ ก็ทำเหมือนเดิมค่ะ เวลาใส่หนังหมูนะคะ เราก็ไม่ต้องใส่เยอะค่ะ ใส่พอประมาณนะคะ เดี๋ยวก็จะฟูเต็มกระทะค่ะ คนๆนิดนึงค่ะ เพื่อไม่ให้หนังหมูติดกันนะคะ พอเขาเริ่มฟูขึ้นมาแบบนี้นะคะ เราก็จะใช้กระชอนค่ะ กดๆค่ะ กดลงไปให้แคบหมูจมน้ำมันนะคะ เขาจะได้พองฟูสวยทุกเส้นนะคะ ประมาณนี้ค่ะ พอได้สีเหลืองตามที่เราต้องการเราก็ตักออกพักไว้ให้สะเด็ดน้ำมัน เดี๋ยวเราจะทอดส่วนที่เหลือไปเรื่อยๆจนกว่าจะเสร็จนะคะ แคบหมูไร้มันของเราก็เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูความกรอบเขาค่ะ กรอบมากเลยค่ะ และที่สำคัญคือรสชาติกลมกล่อมอร่อยลงตัวสุดๆค่ะ ไม่ต้องปรุงอะไรเพิ่มแล้วนะคะ จะทานคู่กับน้ำพริกหนุ่ม ส้มตำ เมนูไหนๆก็อร่อยค่ะ ง่ายๆแบบนี้เพื่อนๆต้องลองไปทำทานดูนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยจ้า สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อน เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ